สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nskk เจ็ดเจ็ดศูนย์ ที วี ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Sausage Man ในเกม พับจี ไส้กรอกนั่นเอง คลิปที่แล้วก็เจอบั๊กผีหลอก ได้ยินเสียงปืนเสียงเท้าแต่ไม่เจอตัว ตอนนี้จะเจออะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะ อย่าลืมกด like subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม อาจจะมีเสียงลมเสียงใบไม้ต้นไม้บ้างขอโทษคุณผู้ชมด้วยแล้วกันอาทิตย์นอกบ้านอีกแล้ว
Spotted an enemy.
ตรงนี้มีคนลงไหม
Number one, lead the team. Number four, lead the team.
โอเคผมแยกกันฟาร์ม
Lead the team.
ชูจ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 ูขโมยไม่ได้ <laughs> ว่าจะขโมยซะหน่อย หาของก่อน อู้สกาของดีออกมานี่ สกา พีเก้าศูนย์ ดีดี อ่าบวกกันแล้วเลย ข้างล่าง ไม่ใช่ใกล้ๆเราเลยดีกว่า เดี๋ยว โอเค ได้สโคปแล้ว สกาเป็นปืนระยะไกลแล้วกัน มีเกราะไหมนี่ไงเกราะ เฮ้ยนี่ของดีเอามาดีกว่าเอามาเล่นแทนดีเข้าสู่แล้วกัน คิว บี แซด ของดี หนึ่งเก้าสองเอ้ยนี่แหละปืนดีของดีของดีเอามา มันรัวไงประเด็น สโคปแจ๋วเอามานี่ เอาคูณสามให้นี่ดีกว่า เสียงเท้าใกล้ๆน่าจะบนหัวเรานี่ไง โอ้หน้าสุดท้ายพอดี
Attention! The new elimination leader has appeared.
โอ้เปลี่ยนสโคปดีกว่า คุณจะเปลี่ยนสโคปโถเอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนสโคปก่อน โอเคได้ โอ้โหเพื่อนมีหมวกสามมีอะไรกันหมดละ ไอเราก็มีแต่เออ ขอหมวกสามขอบคุณมากเพื่อน
Wow! You
หลัง
the new elimination lead.
เอากระสุนหมด โดนล่าดิ ลืมดูลูก กระสุนหมด กระสุนมานี่ ปั๊มน้ำไม่เต็มหลอดเอ้ย อะไรแจ้งเตือนอะไรเข้าวืดวืด เฮ้ยเรามี skill นี่หว่าลืมใช้ เฮ้ยเสียงเท้าใกล้ๆ นี่แน่ แล้วมีอีกมีอีก อืมอยากรู้อะไรอย่างชอบเลยปืนนี้ กระสุนมา อืม เพื่อนเจอ airdrop เหรอ เสียงเท้า เรียบร้อย เลือกสกาดีกว่า หมดเมืองแล้วมั้ง จะมาเรื่อยๆก็ไม่รู้ เรามี skill อยู่นี่หว่าลืมใช้ได้ยังไง สลิง มันจะรูทหมดแล้วมั้ง คูณสาม
Mark. Super airdrop.
Super airdrop มีอะไรในดูซิ ในดูซิมีอะไร super airdrop เกราะสินะ อาร์ พี จี ไม่เล่นนะ เฮ้ยมีคนมามีคนมา
Spotted an enemy.
อยู่ข้างใต้แหละ ฮะเจอ โอเคกว่าจะตาย ต้องใส่เน็ตผมช้าจริงเน็ตช้าจริงด้วย ping ร้อย ping เป็นร้อยเลย เอานี่ดีกว่า หาที่เล่นดีกว่าออกขวาแล้วกัน วงมาทางนี้จริงด้วย ไปตรงกระแสลมดีกว่าส่งตัวขึ้นไปโอเค ลอยละลิ้วเลย ลอยแบบชิวๆ โอ้ยลมอย่างแรงเลย ก็ดีมันไม่ร้อน ลมแบบนี้มันก็ดีนะทุกคนไม่มันไม่ร้อน skill ดีไหมวะเออ skill นี้แหละดีละ สะดวกดี สี่ เปลี่ยนของก่อนเอาอันนี้ทิ้งไป กริบสามเหลี่ยมมาโอเค น้ำ กินไปฮะ ไปตรงนี้แล้วกัน มีเสือด้วย
Hold it. Be careful around you.
ไม่ต้องเปลี่ยนใช้กริบตรงนี่แหละ เอ็ม โฟร์ ดีกว่า ไม่มีกริบตรงเลยเลย อืมก็สะดวกดีนะ skill อืม airdrop สวยยิงเรียก airdrop ก่อน ปิ้ว เก็บกระสุนนี้มาเยอะๆดีกว่า เอาทิ้งไปสักสองอันโอเค ไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นยา นี่เรา airdrop ขึ้นบนหลังคาดีกว่า ไปดูบนหลังคาดีกว่า เอ้าปืนลั่น โอเคลงมาแล้ว ลงมาเลยลงมาเลย โอเค เอาแค่เกราะกับหมวกก็พอละ ขี่เสือดีกว่า ตรงไปเลย โอ้ เฮ้ยข้างหน้ามี airdrop ชุบ เฮ้ย พี เก้าสิบ
Mark. Airdrop.
แต่ mark ไว้เผื่อเพื่อนอยากได้ เอาที่ดูดซ่วมมา
Be careful around you. Roger.
ตรงนั้นมี airdrop หิวของไปเอาก่อน
Marking target location.
กลางทะเลเลยนั่น ไม่ไม่ไม่ใช่กลางทะเลมันเป็นแบบคล้ายๆท่าเรือ ดูดิมีอะไรบ้าง โอเค sniper ไม่ใช่เดี๋ยวปืนปืนเคาะ เอ็ม เค อะไรสักอย่าง ไปหาเพื่อนๆดีกว่า เหลือสิบห้าคน เจอแล้วเหรอ หาเบอร์สี่ดีกว่า เฮ้ยลืมไปตรงนี้มันเอ่อ red zone เฮ้ย red zone หาบ้านอยู่กัน เลโซนเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน ทีเดียวตายเลยนั่น โอเคอยู่ขอบวงพอดี แคปซูลวาร์ปอันนี้ของดี เวลาฉุกเฉิน เธอเป็นแมกกาซีน เฮ้ยเสียงปืน ศัตรูมีศัตรูมีศัตรู ยังไงตรงหิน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  โอ้โหแล้วปืน เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม โฟร์ ดีกว่า มันอยู่หลังหินน่ะ ไงเจอแล้ว หนีหนีเขาหนีเขาหนี เพื่อนตามเฮ้ยมีคนมา ไม่ไม่ใช่เพื่อนนั้นอันนี้ของเพื่อนใช่ไหมโอเค กดใส่กันแล้ว เฮ้ย ใช่ไหม ไม่ใช่ มันอยู่บนเขา ชุบได้ไหม ชุบเลย อย่าเห็นนะ เร็วสามสองเฮ้ยมันอยู่บนเขา วงก็จะบีบ
Is down.
ไปละ ไปละ เสียเปรียบนะมันอยู่บนเขา ต้องเข้าวงก่อน โอเค บนเขาสินะ ไม่รู้อะเข้าวงก่อน ที่ชุบหมดแล้วเหรอ ออกซ้ายดีกว่าไปเอาที่ชุบไปหาที่ชุบ โหตายกันเกือบหมดแล้วเหลือสองคน ที่ชุบอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวที่ชุบหมดแล้ว เอาตัวรอดก่อนจังหวะนี้ จังหวะนี้เราต้องเอาตัวรอดก่อน ต้องหนีให้ไว เอาตัวรอดก่อนแล้วกันจังหวะนี้ ใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะ เอาตัวรอดก่อนแล้วกัน เสียงแบบนี้มัน airdrop จะหากันนี่ไงเจอแล้วปัง โอเค มันอยู่นอกวงใช่ไหมนั่น โอ้โหศัตรูทั่วทิศทางเลย เออเจอแล้ว เอ้ยนี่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  เปิด skill ล้มหนึ่งตัว ปั๊มยาก่อนฉุกเฉินละ เอ้ยศัตรูมาทางนี้สามสองหนึ่ง สวย ตายไป ไหวไหมเพื่อน ปั๊มยาก่อน
Is eliminated.
โอ้เหลือเราคนเดียวแล้วโอ้กดดัน เสียงเท้า ไม่ดีกว่า ไปดีกว่า เย้ยมันบินมันบินบิน ลงล่างดีกว่า ตัวตามตูดมาแล้ว
Attention! The new elimination leader has appeared.
โอเคมันจบแล้ว <laughs> ที่สี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับอย่าลืมกด like subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
I wanna say goodbye, but you get me high. Control.